สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภานุมาศสุขอัมพร คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ผมต้องขออนุญาต work from home นะครับทำงานอยู่กับบ้าน เพราะว่าสถานการณ์ ไวรัสโควิดที่กำลังระบาดอยู่นะครับ ก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดี แต่รักเมืองไทยยังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่จะมานำเสนอนะครับ ส่วนวันนี้เรื่องราวจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น อยากให้ติดตามชมกันนะครับ
ทำไงให้คนพิการ หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น เขามีโอกาสได้เข้าถึงอุปกรณ์ที่มากกว่าที่ควรจะเป็น เราก็มองในโมเดลว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราถ่ายทอดให้กับทาง วิทยาลัยเทคนิคที่เขามีความพร้อมในแง่ของตัวอาจารย์เองเขาก็มีความรู้ความสามารถนี่ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปช่วยเหลือในการบริการชุมชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะฮะวันนี้นะครับผมมีเรื่องน่าสนใจที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ ด้านหลังผมนะฮะคือ MTEC นะครับอยู่ภายใต้สวทชนะครับที่นี่นะฮะเขาวิจัยในเรื่องของวัสดุต่างๆและเทคโนโลยีนะครับที่นำมาต่อยอดให้พวกเราทุกคนได้ใช้กันนะครับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะติดตามชมพร้อมผมในรายการได้เลยครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะรบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมดนุ พรหมมินทร์นะครับเป็นนักวิจัยอยู่ที่ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ MTEC นะครับ
ครับผมดรดนุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะก็คือหลายๆท่านนะฮะก็อาจจะสงสัยว่า MTEC คืออะไร
MTEC ก็คืออย่างชื่อที่บอกเป็นภาษาไทยเมื่อกี้ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุนะครับก็จริงๆเป็น เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านวัสดุ
ครับ
นะครับแล้วก็การที่เป็นวัสดุเฉยๆเนี่ยสุดท้ายถ้ามันเอามาต่อยอดก็คือมีทางด้าน Engineering ทั้งหลาย ที่นำวัสดุที่พัฒนาขึ้นมาเอาไปใช้เพราะนั้นมันก็จะ ครบทั้ง process ว่าพัฒนาวัสดุแล้วก็จะทำไงเอาเอาวัสดุเหล่านั้นไปใช้ประยุกต์กับมัน
อืมก็คือเราวิจัยว่าวิเอ่อวัสดุแต่ละอย่างเนี่ย
นะครับ ครับผม
มันเอามาทำอะไรได้บ้าง
ใช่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 
ใช่ไหมฮะ แล้วพอเราออกแบบเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างเราก็เอามาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ต่อ
อ่า ถูกต้องเลยครับใช่ใช่
อืม เอ่อแล้วที่นี่เนี่ยเราเปิดมานานหรือยังฮะวิจัยกันมานาน
เอ่อสามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับผมครับ
อืมแล้วมีอย่างในเรื่องของเอ่อผลงานเด่นๆเลยของที่เนี่ยฮะมีในเรื่องอะไรบ้างครับ
เออก็หลากหลายนะครับทั้งคือไม่ว่าจะเป็นทางด้านพลังงาน นะครับในเรื่องของทางด้านโพลิเมอร์ที่เอาไปประยุกต์ใช้ โพลิเมอร์อย่างเช่นพลาสติกคลุมโรงเรือน นะครับหรือทางด้านการแพทย์เช่นอย่างของที่เราทำอย่างอุปกรณ์ช่วย ยกรถเข็นนะครับอุปกรณ์พ่วงต่อสำหรับรถเข็นหรือว่าอย่าง
ครับ
กรณีของเอ่อทางด้านพลังงานก็จะเป็นพัฒนาเรื่องน้ำมันอุปกรณ์พลังงานทดแทน เอ่อพลังงานแบตเตอรี่อย่างเงี้ยฮะ
อืมก็คือเรามีการวิจัยก็มีหลากหลายสาขาด้วยกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ อืม ก็คืออ่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าจริงๆวัสดุมันบางทีเราอาจจะเนี่ยวางอยู่ชิ้นหนึ่งก็ดูมันก็วัสดุชิ้นหนึ่งแต่จริงๆมันเอามาวิจัยแล้วมาต่อยอดได้เยอะ
ใช่ ถูกครับถูกครับครับ
อืมครับ แล้วก็เห็นตอนนี้เนี่ยบอกว่าที่นี่เนี่ยมีในเรื่องของเอ่องานวิจัยที่เพื่อช่วยเหลือคนพิการด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะตอนนี้วิจัยเรื่องอะไรอยู่
เอ่อถ้าตัวที่ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับคนพิการก็จะเป็นในตัวของ อุปกรณ์พ่วงต่อที่มาเกาะกับตัวรถเข็นเดิมนะฮะรถเข็นธรรมดาให้เป็นรถเข็นไฟฟ้า
ครับ แล้วทำไมเอ่อ MTEC ถึงเข้ามาหรือมองเห็นว่า อยากจะเข้ามาช่วยเหลือคนพิการในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ
ก่อนอื่นต้องต้องบอกก่อน background ผมก็จบมาทางด้านชีวการแพทย์
อืม
ผมมาจบมาทาง ได้รับทุนมาเกี่ยวกับทำวิจัยทางส่วนในเรื่องของ Biomechanics ก็คือเป็นทางเอาประยุกต์งานทางด้าน กลศาสตร์เอามาใช้กับทางด้านการแพทย์นะครับนี่ผมไปเรียนมา
ครับ
คราวนี้กลับมาเราก็มองว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่ เกี่ยวข้องกับการใช้งานที่ที่ไปถึงกับผู้ใช้ได้ก็คือมองในเรื่องของตัวอุปกรณ์การยกผู้ป่วยซึ่งตอนนั้นนะฮะที่กลับมานะครับแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
อืม
ตรงนี้เองเนี่ย มันน่าจะประยุกต์งานตรงนี้เอาไปใช้กับทาง ผู้พิการนะครับแล้วเราก็มองว่าตอนนั้นเองนะครับที่คุยกันในทีมนะฮะเราก็มองกันว่า เฮ้ยวันหนึ่งเราก็ต้องแก่ แล้วเราก็อาจจะมีโอกาสที่ใช้ของพวกนี้อย่างตัวอืม
ผมถามเพิ่มนิดหนึ่งคือปกติเนี่ยอย่างเอ่อ เอกชนเนี่ยเขาก็มีบริษัทหรือว่า โรงงานที่เขาทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
ทำไม อาจารย์ถึง มองว่า อยากจะเข้ามาทำตรงนี้
ในสภาพของของบ้านเราเองเนี่ยลักษณะการ เอ่อที่จะเข้าถึงอุปกรณ์มันมีโอกาสที่ไม่เท่ากัน
ราคา
ใช่
อืม
นั่นนั่นคือตัวที่เรามองดูตอนแรกแล้วเราก็
ใช่ครับคือบางทีคุณผู้ชมสงสัยนะว่าไอ้จริงๆเนี่ยดูรถเข็นแบบเนี่ยอย่างเหมือนของผมเนี่ยดูเหมือนราคามันบางคนอาจจะมองว่าเออเจ็ดแปดพันจริงๆราคามันสูงมากเลยนะมันสูงกว่านั้นเยอะ
ครับ อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
ฉะนั้นนี่โอกาสที่คนจะเข้าถึงมันก็น้อยก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่อาจารย์มองว่าควรจะเข้ามาช่วยเหลือ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับเพราะว่าเรามองว่าเอ๊ะจะจะทำไงให้เอ่อคนพิการหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นตอนเขามีโอกาสได้ได้เข้าถึงอุปกรณ์ที่ที่มากกว่าที่ควรจะเป็นแบบเดิมเราก็จะมองว่าอย่างกรณีของรถเข็นตัวเนี้ยไอเดียนอกจากในเรื่องของว่าในเรื่องราคาแล้วเอ๊ะจะทำไงให้ให้มันสามารถเข้าถึงได้เราก็มองในโมเดลว่าเอ๊ะเอ่อถ้าเกิดเราถ่ายทอดให้กับทางวิทยาลัยเทคนิค
อืม ครับ
ที่ที่เขามีความพร้อมในแง่ของตัวอาจารย์เองเขาก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็น้องๆอาชีวะเองที่คนที่เขามีจิตอาสาถ้าเกิดเขาสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปช่วยเหลือในการบริการชุมชนสนใจที่อยากจะปรับตัวรถเข็นธรรมดาให้เป็นรถเข็นไฟฟ้าเนี่ยเอ๊ะเขาสามารถทำได้ไหมซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเอ่อเราก็ถ่ายทอดให้ไปอยู่สามที่นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความรู้ที่จะเอาตรงเนี้ยไปช่วยคนในชุมชน
ตอนนี้เราเป็นคนคิดค้นใช่ไหมและทีเนี้ยก็มีน้องๆหรือว่าสถานที่ต่างๆนำไปต่อยอด
ครับครับ ครับผม ใช่ใช่
แล้วแล้วในส่วนตรงนี้ครับ connection ตรงนี้เราเอ่อคุยดีลกันยังไงนะเราขายเขาหรือว่าเราแค่
เออเราถ่ายทอดเลย
เพื่อ ถ่ายทอดเลยใช่ไหม
ถ่ายทอดเลยเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีในเรื่องของเงื่อนไขว่าเขาจะเอาไปทำเชิงพาณิชย์อะไรไม่ได้ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยเวลาถ้าเกิดคนที่อยากที่สนใจอยากจะเข้ามาประกอบปรับรถเข็นเดิมเนี่ยก็อาจจะต้องจัดหาอุปกรณ์เพื่อที่จะให้ทางวิทยาลัยเทคนิคที่ที่เรามีสัญญาร่วมกันเนี่ยให้เขาดำเนินการก็ก็แค่ตรงนั้น
ครับ มีที่ไหนไหมครับอาจารย์
ตอนนี้ตอนนี้เรามีที่เทคนิคชลบุรีนะครับแล้วก็เทคนิคสัตหีบนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ที่เทคนิคสมุทรปราการอันนี้เอ่อเราเราทำเป็นเหมือน Pilot Scale หมายความว่า เราไปคุยกับทางอาจารย์ที่ที่เรารู้จักแล้วก็เขามี commit ที่จะช่วยเราที่จะสอนน้องๆในรุ่นถัดๆไปนะครับแต่คราวนี้เองด้วยสถานการณ์โควิดเองเนี่ย เอ่อตอนนี้เราคุยกับทางกรม พัฒนาการ ทางอาชีวะนะครับที่เขาคอยดูในเรื่องพวกหลักสูตร
ครับ
ของอาชีวะเนี่ย แต่ปรากฏว่าสถานการณ์โควิดมันมันเลยทำให้ ไม่สามารถที่จะไปต่อตรงนั้นได้เราล่าสุดที่มีคุยเลยก็คืออย่างเทคนิคนนทบุรี เอ่อก็เกือบจะได้เซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วตอนนี้ก็ยังยังชะลออยู่เพราะว่าอยากให้มันเป็นภาพใหญ่ด้วยแล้วก็สถานการณ์ด้วย
ครับ อืม ก็คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
อืม
ก็สามารถเข้าไปติดต่อตามสถานที่ศึกษาพวกนี้
ใช่ ใช่ใช่
เพื่อ นำรถเข็นเนี่ยหนึ่งคันที่ตัวเองมีอยู่ที่บ้าน
อ่าครับผม
ไปดัดแปลง
ใช่ใช่ใช่นี่คือ concept ที่เราหาอย่างอย่างที่บอกเรามอง ในส่วนทั้งนวัตกรรมของของที่ทำยังไงให้
อืม
เด็ก เราก็ต้องมองว่ามันเขาสามารถที่จะทำได้ด้วยด้วยด้วยเทคนิค
แล้วมันเป็นการต่อยอดให้เขาในอาชีพในอนาคตได้ด้วยนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะว่าตอนที่เราสอนเองเนี่ยเอ่อตัวนี้เองเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
เห็นดูเหมือน simple นะนะแต่
ครับ
เอ่อเราก็ต้องส่งมาตรฐานเอ่อทางด้านเอ่อเขาเรียกว่าอุปกความปลอดภัยทางการแพทย์ ซึ่งหน่วยงาน พี เทค ซึ่งอยู่ในรั้วของสวชเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะเป็นหน่วยงานที่ ตรวจ มาตรฐานอุปกรณ์ ทางการแพทย์เราก็ต้องออกแบบเพื่อที่จะปรับไม่ให้ให้มันผ่านตามตามตามเงื่อนไขของเขา
เพื่อเป็นการแบบ อืม ให้มันสามารถคงทน ไม่เขาเรียกอะไร
ใช่
ไม่มีไฟฟ้าลัดวงจรอะไรขึ้นมาง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่หรือ ใช่ครับหรือแม้กระทั่งตัวนี้เองเนี่ยผ่านในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าการรบกวนทางไฟฟ้า
ครับ
หมายความว่ายังไงหมายความว่านึกภาพว่า ตัวมอเตอร์เราเองเนี่ยมันก็จะมีการปล่อยคลื่นแม่เหล็ก
อืม ครับ
ไอ้คลื่นแม่เหล็กเนี่ย มันไปกวนอะไรบ้างลองนึกภาพถ้ามันไปถ้าสมมติเป็นโรค หัวใจผิดปกติการเต้นผิดปกติผมต้องใส่ pacemaker คือตัวที่กระตุ้นให้ให้หัวใจทำงานปกติ
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันอาจจะไปกวนเครื่องมือผมได้
อืม
อ่าตัวนี้ก็จะไม่ไปปล่อยในทางกลับกันเนี่ย อ่าถ้าเกิดเราไป ใช้ตัวรถเข็นบางจุดเองมี สถานที่ที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวนั้นก็จะไม่มากวน
ครับ
เพราะว่ามันจะมี concern เกี่ยวกับเรื่องว่า ถ้าเกิดสมมติมีคลื่นแม่เหล็กมาไอ้ตัวนี้ทำงานเอง แล้วตรงนั้นอยู่ที่เขา มองกันแบบ extreme อย่างเช่นบอกไปอยู่ใกล้ๆกับพื้นลาดชันหรือเขา
อืมก็อันตรายอันตรายใช่ครับ
มันทำงานเองก็อ่าอันตรายใช่อันนี้
นี่เท่ากับว่าการที่จะออกแบบรถสักหนึ่งคัน
ใช่ครับ
หรือว่าออกแบบนวัตกรรมอะไรสักหนึ่งอย่าง
ใช่ครับ
มาตรฐานต้องสูงมากนะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัย
โดยเฉพาะการแพทย์
อืม
อืมโดยเฉพาะการแพทย์ซึ่งซึ่งเราก็
ครับ
เอ่ออย่างที่บอกเราเราเองอยู่ในกลุ่มการแพทย์เราก็เลยต้องต้องต้องมีกว่าจะ step กว่าจะได้ของขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนพอสมควร
ครับ ฮะ ก็คือสรุปเลยก็คือของ MTEC เรา
อืม
วิจัยตั้งแต่วัสดุ
อ่าครับ
จนมาเป็นชิ้นงานหนึ่งชิ้น
ใช่ครับ
ยังไม่พอก่อนที่จะส่งออกไปทุกอย่างมาตรฐานต้องผ่าน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ความปลอดภัยต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชม เห็นว่า
อืม
MTEC ทำชิ้นงานออกมานะฮะ
อืม
มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถเข็นของท่านอาจารย์กันว่ามันใช้งานยังไง
ครับได้ครับ
และ สะดวกแค่ไหน และในแง่ของอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆที่ติดเข้าไปเนี่ย
อืม
มีอะไรบ้าง
อ่าครับผม
ครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ภายนอกอาคารแล้วนะครับเพื่อจะเอารถเข็นคันนี้มาซิ่งกันนะ
<laughs> ครับ
วันนี้อาจารย์ก็จะมาให้เราดูว่าตัวรถเข็นเองเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยตัวรถเข็นเนี่ยมันบังคับยังไงครับ
ก่อนอื่นอาจจะเล่านิดนึงว่าตัวรถตัวอุปกรณ์พ่วงต่อเราเนี่ยมันมีอยู่สามส่วน
ครับ
นะครับส่วนนี้คือเป็นตัว บังคับการเคลื่อนที่นะครับหรือจอยสติ๊กนั่นแหละฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวตัวขับเคลื่อน นะครับก็คือว่าง่ายแทนที่อะไรหมุนมือก็ใช้ตัวมอเตอร์ที่ว่าเนี่ยหมุน
อืม
และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นชุดแหล่งพลังงานที่เป็นตัวจ่ายไฟฟ้าให้กับตัวมอเตอร์แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนั่นเองนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยในการที่จะเลื่อนไปข้างหน้านะครับเราก็ดันไปข้างหน้าแล้วก็เลื่อนออกมาก็ถอยหลัง
ด้านหลัง ครับ ครับ อืม อ่าฮะ
นะครับแล้วอยากจะกลับตัวก็สามารถทำได้
ก็หมุนก็คือมอเตอร์ทำงานแยกกันสองฝั่ง
ใช่ใช่มอเตอร์ทำงานแยกกันสองฝั่งเพราะนั้นเองเนี่ยตอนที่เราสับบังคับไปถ้าเกิด เราอยากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ก็สามารถทำได้แยกในแต่ละมือได้เลย
ครับ
อืม
แล้วความปลอดภัยในการเคลื่อนที่อย่างสมมติว่า เราจะลงทางลาด
อ่าครับตรงนี้เองเนี่ย
มันอันตรายไหมอาจารย์
ไม่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไป test กันข้างหน้า
ครับผม
คือรถเข็นไฟฟ้าจริงๆในท้องตลาดนี่มีราคาตั้งแต่หนึ่งแสนจนถึงห้าแสนเลยนะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงส่วนอันเนี้ย ไม่ถึงแน่นอน
ครับไม่ถึงนะครับ
ก็คือสามารถทุกคนแหละเข้าถึงเพื่อ นำไปติดตั้งกับรถเข็นตัวเองได้หรือว่าเอารถเข็นมาให้อาจารย์ติดตั้งก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ เออ
หรือว่าต้องไปตามสถานที่ต่าง
ต้องต้องต้องไปตามสถานที่ครับคือคือทางเราเองเป็น เอ่อหน่วยงานวิจัยคือเราถ้าผลิตเพื่อทดสอบเบื้องต้นหรืออะไรเนี่ย
ๆครับ
ตรงนี้เองเนี่ยมันจะอยู่ใน process ก่อนที่จะไป สู่การถ่ายทอดจริงเนี่ย
ครับ
เราเราอาจจะมีการขออาสาสมัครหรืออะไรเงี้ยอันนั้นเราเราอยู่ในประเด็นนั้นนะใช่ แต่ถ้าเกิดให้เราผลิตเองเนี่ยทาง ทางนโยบายของสวชหรือ MTEC เองที่ที่เราอยู่ในใต้สวชเนี่ยเราเราไม่ได้มีนโยบายที่ผลิตให้อย่างนั้น
อืมครับก็ต้องไปที่ตัวแทนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ผมถามเพิ่มหน่อยสมมุติว่าผมขับไปเนี่ยแล้วแบตหมดไปยังไงต่อครับเรามันปลดได้ไหม
อ๋อ แบตหมดมันจะมีชุดชาร์จอะไรนะฮะ
อ๋อก็คือมีชุดชาร์จด้วย
อ่า ถ้าเกิดแบตหมดอ๋อก็คือเราสามารถที่จะกลับกลายเป็นเวอร์ชั่นรถเข็นธรรมดา
อ่า manual
manual ได้
เออเจ๋งดีอะนะ
นะครับ นะครับนะครับก็ก็
ก็คือแค่เพียงยกคันโยกออกมาแค่นั้นเองก็คือคันโยกตรงนี้ครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เห็นไหม แค่นี้เอง
ใช่ครับ
ง่ายมากเลย
ใช่
อืมแล้วในเรื่องของไฟฟ้ากับน้ำ
เอ่อไฟฟ้ากับน้ำตรงนี้เรา recommend ว่าเราเราไม่แนะนำให้ใช้ไม่ให้โดนน้ำดีกว่า
ครับ
แม้กระทั่งตอนทำความสะอาดหรืออะไรก็เป็นอ่าผ้าชุบหมาดบางบาไอให้พอหมาดหมาดแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาด
เอาผ้า ครับ อือฮึ
ถามว่าถ้ามันมีอุบิเหตุโดนน้ำจริงๆเนี่ยถ้าเครื่องมันไม่ได้เปิดหรืออะไรปล่อยแห้งมันก็จบครับไม่มีอะไร
ครับ อือฮึอือฮึ
อันนี้เป็นปกติของเครื่องมือไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเครื่องมือไฟฟ้าแล้วเราไปเผลอเปิดน้ำมันก็จะมีด้วยน้ำมันเป็นตัวนำที่ดีระดับหนึ่งมันก็อาจจะมีการช็อตอะไรซึ่งซึ่งเพราะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดการที่โดนน้ำขึ้นมาอาจจะต้องพยายามผึ่งให้แห้งหรือเป่าให้แห้งถ้ามันเข้าไปข้างในเนี่ยอาจจะต้องทำให้แห้ง
ครับ
เราก็เลย recommend ว่าจริงๆเราเราไม่ไม่ไม่อยากให้โดนน้ำดีกว่า
อืมในส่วนของตัวรถเข็นเองเนี่ยมัน fix หรือเปล่าเพราะว่าจะต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นหรือว่ามันเอาไปติดตั้งในรุ่นอื่นได้ด้วย
รุ่นอย่าเรียกรุ่นดีกว่าเรียกหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้กว่าดีกว่า
อ่าหน้าตาอ่าครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นรุ่นมันก็แต่ละเจ้าที่ออกมามันเยอะแยะมากมายเนาะ
มันไม่เท่ากันใช่ไหมฮะคือผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูเนี่ยอย่างในกรณีฝั่งเนี้ย
ครับ อืม
คือมันจะมีฐานในเรื่องของการติดมอเตอร์ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่เพราะ
ฉะนั้นในความยาวหรือว่าระยะของแต่ละเอ่อแต่ละดีไซน์เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะออกมาไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับเราก็จะออกแบบให้ให้ตรงนี้มันสามารถเอ่อมาขยับได้เพื่อที่จะให้ตัวล้ออ่ะตัวเนี้ยตัวชุดขับตัวเนี้ยมาเกาะแนบหลังจากที่มันเกิดการล็อก
อืม ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวนี้เองระยะพวกนี้เองเราก็ต้องมาดูว่าเอ่อระยะของมันเนี่ยเราเรามีเขาเรียกว่า template คร่าวๆให้กับทางเอ่อที่คนที่เราถ่ายทอดให้ไปเพื่อที่จะเขาไปสื่อสารกับผู้ที่ต้องการมาติดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมี template ตรงนั้นเขาอาจจะต้องวัดระยะคร่าวๆที่ที่อยู่ในช่วงหน้าตาแบบนี้
อืม อือฮึ
หรือใกล้เคียงแบบนี้สามารถสามารถที่จะเลือกว่าตัวเองเหมาะกับรถตรงนี้หรือเปล่าครับผม
ครับ อืมแต่สำหรับคนที่เป็น engineer หรือว่าเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันถ้าเป็นผมนะคือผมมาเป็นช่างอยู่แล้วเอามอเตอร์ตัวนี้เอาชุดขับเอามอเตอร์เนี่ยแล้วก็มาแปลงใส่พวกนี้มันก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ทำได้เหมือนกันใช่ครับเพียงแต่ว่า
อือฮึแล้วเราก็ต้องทำขายึดทำอะไรใหม่
ใช่ถูกครับถูกเลยครับใช่เลยครับเพราะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นเอ่อรถเข็นที่มีความเฉพาะมากเนี่ย
อือฮึอือฮึ ครับผม
เอ่อรูปแบบในการยึดติดก็จะอีกอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นเองเนี่ยเบื้องต้นเองที่เราถ่ายทอดให้ทางเทคนิคเนี่ยเราเราก็เลยมองว่าเอ่อน้องๆที่จะทำเนี่ยเอาเอา ให้รูปแบบแบบเนี้ยคล่อง
ครับ
แล้วถ้าเกิดอยากจะเขาอยากจะรับอะไรเพิ่มเนี่ยเอ่อถ้าเขาสามารถที่ประยุกต์เองได้ก็โอเค
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ก็มาคุยกับเรา
ครับ
แล้วดูว่าไอ้รุ่นแบบเนี้ย อาจจะดูแล้วมีมาติดต่อเยอะเลยแล้วอาจจะทำเป็นเวอร์ชั่นเฉพาะที่เป็น template ใหม่ ให้เขาไปติดเฉพาะแบบนั้นก็เป็นไปได้ในอนาคตนะครับอืม
อืม ครับผม ก็ถือว่าเป็นการวิจัยต่อยอดไปเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ในอนาคตอาจารย์มีงานวิจัยที่จะทำเพื่อคนพิการมีอะไรอีกบ้างครับ
เอ่อก็จริงๆมันจะมีเอ่อรถเข็นเอ็กซเรย์ปรับนอนนั่ง นะครับอันนั้นก็คือ
อืม รถเข็นเอ็กซเรย์
ที่ใช้ปรับนอนนั่ง
ในโรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นจะเราร่วมมีความร่วมมือกับทางเอ่อ คณะสหเวชของมน อ่ามนเรศวรนะครับที่ เขามีอยากจะพัฒนาในเรื่องของการที่จะ เอ่อทำยังไงที่จะเคลื่อนย้าย เอ่อผู้สูงอายุที่จะ เอ่อไม่ต้องเคลื่อนจากรถเข็นไปที่เตียงเอ็กซเรย์ อันเนี้ยคราวนี้ตัวนี้มันก็เบ็ดเสร็จคุณไม่ต้องขยับจากแค่จากเตียงมารถเข็นที่ว่าเนี่ย แล้วก็มันสามารถปรับนอนนั่งตามท่าที่เราต้องการเอ็กซเรย์ไม่ต้องไปขึ้นเตียงเอ็กซเรย์ละ
อืม
ตัวนี้ก็คือมันมันเบ็ดเสร็จด้วยมันเองแล้วก็
ครับ
เอ่อหรือว่าใช้ในกรณีที่ไปรับผู้ป่วยจากจากเอ่อตรงรถ เอ่อที่รถมาส่งอะฮะเราก็สามารถใช้ตัวเนี้ยส่งเข้าไปที่ห้องห้องเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยก็สามารถ
ครับ ผมว่าก็ดีนะ อย่างผมเคยกระดูกหักแล้วต้องมานั่งย้ายตัวเนี่ย โอ้โฮทรมานมาก <laughs>
ใช่โอ้ทรมานมากครับ จริงๆก็ทรมานทั้งทั้งคนป่วย
ครับ
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่เองเขาก็ทรมานกว่าเขาจะขยาย
อืม นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ อะเดี๋ยวเรามาทดสอบบททดสอบสุดท้ายกัน
ใช่ ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยกับการลงทางลาด
อาครับ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์สาธิตให้ผมดูหน่อย
ได้ครับ คือถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยองศาที่เราทดสอบตรงเนี้ย เอ่ออยู่ที่เจ็ดองศานะครับทางลาด
ครับ
ครับ
ก็อาจจะยังต้องมีการปรับปรุงในเวอร์ชันที่สอง เพราะอันนี้เพิ่งเป็นเวอร์ชันที่หนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ผมนั่งดูก็ในเรื่องความเร็วอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ในเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ก็
เขาเรียกว่าความอะไรนะ ความ smooth ในการใช้งานหรือเปล่า
เอ่อใช่ครับคือตอนนี้เองเนี่ย เอ่อที่มองก็อย่างเช่นในเรื่องของเอ่อการ soft start soft stop
ค่ะครับ
meaning ความหมายก็คือนะครับก็คือ เอ่อจังหวะที่ออกตัวเนี่ยมันจะมีกระตุก
จังหวะที่มันออกตัว อืม ครับ
เนื่องจากอะไรเพราะว่าเราใส่กระแส เข้าไปแบบตรงๆเลย เราเราไม่ได้มีลักษณะที่ใส่ค่อยๆเอ่อทำเป็น ramp ขึ้นไปก็คือค่อยๆจ่ายไฟทีละน้อยแล้วก็มันจะได้ ค่อยๆไป
อือฮึอือฮึ
อันนั้นเองเนี่ยเอ่อ อย่างที่บอกถ้าเกิดจะทำตัวตัวเวอร์ชันนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการทำการพัฒนาเราก็ต้องส่งมาตรฐานอีกอีกรอบในตรงนี้มันจะกินเวลา
ครับ อืม
เพราะนั้นเองเนี่ยตอนนั้นอย่างตอนแรกเองก็คิดคุยกันเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเริ่มจากตรงนั้นไหม เอ่อตรงนี้เองเนี่ยที่เราถ่ายทอดเนี่ยเราถ่ายทอดแม้กระทั่งการเชื่อมการอะไรข้างในเราก็เลยมองว่า เอ๊ะมันอาจจะควบคุม ในเรื่องของของน้องๆที่มานั่งเชื่อมนั่งอะไรเนี่ยอาจจะยาก เราก็เลยทำเป็นแบบอะไรที่มัน simple ก่อน อย่างที่บอกให้ให้คนที่สามารถที่ทำได้เนี่ยเขา ยังเรียนรู้ที่เหมือน เหมือนเวลาเรารับเนี่ยถ้ามาแบบเยอะๆเลยเนี่ยบางทีเขาเขาคงรับได้ไม่ไม่ทัน
อืมอืมอืม ครับ ก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป
ใช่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 
นะฮะในอนาคตก็อาจ คุณเอ่อคุณผู้ชมก็จะได้เห็นรถเข็นเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามที่
ใช่ครับ
เอ่อครอบคลุมการใช้งานที่ที่มากกว่านี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นี่ก็เป็นหนึ่งในเอ่อนวัตกรรมแล้วก็สิ่งที่วิจัยออกมาจาก MTEC โดยอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้านะฮะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมจะพาคุณผู้ชมชมกันนะครับวันนี้ผมแล้วก็อาจารย์ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับยินดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงพอดีนะครับ รักเมืองไทยยังคงมีเรื่องราวดีๆที่มานำเสนอที่นี่อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ